แอร์ตรีกะ นี่โหกินเก่งด้วย
ผิงไม่ค่อยสุก
ก็เอาไปตัดต่อ
แต่อ่อนมากเลย
มันจะเอานะ
ไม่กินนะดา
ไม่กิน
หันหน้าหนีนะโดน
เรื่องมาก
เอาป้อนมันดิ
ได้ค่ะ ว่าตัวเล็ก ให้ตัวอื่นก็ได้
โยนให้มันโยนเข้าไป
ตัวนั้นเป็นไรตัวอื่นก็กิน
เออมันไม่ชอบแตงกวามั้ง มันกินมะเขือ
เนี่ยเหรอ
อืมอันนี้มะเขือเมื่อกี้ไม่ได้แตงกวา
ไม่เอาเนี่ย
ไม่ต้องหักหรอกลูกป้อนมันเลย
อันนี้เราลงมาให้
น้องมันไม่กินนะตัวนู้นมันอิ่มแล้ว เอาถือให้มัน ถือให้มันสิ
เราทำมะเขือตก เราทำมะเขือตกกับเมื่อกี้
โอ้ที่ไหนเดี๋ยวมันก็กินเอง
มันตกนอกกรง
อ้าว
มันตกแล้วกวางตรงนี้มันจะกินไหมเนี่ย
เตะเข้าไปเลย
กินไหม อีนานูนนะ
ให้ตัวอื่นอีก
ตัวอื่นอยู่กินบนพื้นได้เฉย เมื่อกี้บนพื้นได้นะ เมื่อกี้บนพื้นเองเลย
เออ
จะกินไหมเนี่ย วางผลเป็นชิ้นใหญ่มาก เอาไปให้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่กินพอแล้วตัวเล็กบ้าง
บนตะแกรง
ตัวเล็กบ้าง
บนตะแกรงอ่ะเออ
โอ้เต็มปากเลย
มันตัวเล็ก
อ๋อตัวใหญ่กิน
ก็มันชอบกินมะเขือ
เนี่ยลองจิ้มเลยของ
ขอมะเขือหน่อย กินไม่ได้ให้มา
แย่งกันแย่งกันแย่งกัน
ไอ้ฟ้าตัวใหญ่มันแย่งกินตัวเล็ก
อืม
มันกินแต่มะเขือเลือกมาก
เหรอ
แล้วมันแตงกวามันไม่กินไม่ใช่เหรอ
จริงเหรอ
มันไม่กินเรื่องมาก
เนี่ยมันไม่กิน
เรื่องมากมันไม่กิน
ไม่กิน
เออไป
ไปเคี้ยวอยู่หรือเปล่าพี่ดามันก็เลยไม่กิน
ไปกินไป
เฮ้ยไป
แสดงว่ามันไอตัวนี้เลือกแตงกวาไม่กิน
เรื่องมาก
มันไม่กินแตงกวา
กวางผาคุณ
โยนไปเลยให้ตัวเล็กข้างใน โยนไปเลย มันไม่กินแตงกวา โยนไปข้างในให้โดนเล็กกิน
โดนทำเมื่อกี้ เออฮะไม่เอาแบบนี้ครับจริงปะ มันไม่เดินลงมาไปเถอะ มันให้ไม่ได้เห็นไหมเขาปิดกรงไว้อะ ไป ตัวเล็กมากเลยเขามีอาหารอยู่แล้ว
มันกินใบ อืม
มันก็คอกเดียว
เนื้อทรายกวางเนื้อทราย
มันออกจะกินแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ก็ไม่ใช่ตัวเดียว ทำไมสีแตกต่างจากตัวอื่น
มีตัวเดียวไง ดูเข่ามันดิ
เขาแปลกใหม่
เนี่ยรถนั่นที่มาได้ทำไปดิ
มันก็จะกินกันแล้ว แล้วก็จะกินกันแล้ว
อืม
แม่ไปเดินเดินไปไหนอะนุ่น
ไปตัวอื่นบ้าง
แล้วตัวนั้นกินได้ไหม
ได้
ไอตัวนั้นอะ
ได้
ไอตัวดำๆเลย
อืม
นั่นไงมันมาจากกรงนี้
เออเนี่ยตัวนี้
หลุดจากกรงนั้น
ไม่กล้าป้อนนี่ก็ชักเข้าชักออก
แม่ มันหลุดกรง
มันไม่ได้รูดเขาแยกกัน
โคตรเลยไม่กล้าป้อน
มันอยู่กับตัวอื่นได้ไหม
อืม
อืม
มันก็ป้องเหมือนกัน
อืมไปเนี่ย
กินได้เหรอ
ไม่รู้มัน ไม่มันมีผักใบไง ป้อนเนี่ย
มันชอบกินผักเหรอ เลี้ยงผา
เนี่ยค่ะหน้าตาเป็นไง
ไม่ตามไปอย่างนี้
นี่งอกมันเหรอหรืออะไรอะ มันมีงอกด้วย
อย่าไปเถอะไปเถอะไป
ตัวนั้นดีกว่า
ไหนอ๋อเออเออ
ไอตัวเขาใหญ่ๆอ่ะ
ฮะ
ไอตัวนั้นไอเก่าไอเขาใหญ่ๆอ่ะ
เขาเรียกกวาง
กวางเหรอ
ทำไมไปอยู่บนนั้น
อือฮึ
ให้เขาโยนเหรอ
เนี่ยรูนี่นี่ นี่รูนี่โดน มันไม่เห็น
มันเห็น
โดนนี่
ตามันเห็น
นี่รูนี่
มันกินช้าเหรอ
ไม่รู้มีน้ำลายไหม
มันค่อยล้างมือ
ดูดีเหรอ
เขาใหญ่มาก
แล้วตัวใหญ่มันจะมากินอ่ะ ไหว
โดนไหม
ไม่โดน
อ่า
แล้วตัวใหญ่กินเร็วไหมแม่
ค่อยอย่าเช็ดกับเสื้อเดี๋ยวไป
มันไม่นุ่ม
แล้ว
ล้างมือ
มากใช่ไหม
ตัวใหญ่มันกินเร็วไหม
เอออย่าเช็ดกับเสื้อเดี๋ยวค่อยไปล้างมือ
มันใหญ่ไหม
โอ้ โยนโยนให้แบบเขาดีกว่า
ดูให้ดีกว่า
อ่ะยื่นไปนิดเดียวมันเลียว
โอ้ไม่
มันพูดกินเร็วอ่ะ
ไหว
เอาตัวนี้บ้าง
เขาก็เริ่มเลย
มาโยนก็ได้นะแล้วก็
อืม
อุ้ย
โยนก็ได้นะโดนก็ไล่ไปไหนก็ได้เนี่ย
มันโยนไปเลย
เก็บนิ้ว
มันกินได้
มาดูดิดิ โยนไปตัวเล็กกิน
อืมเก็บไป เก็บไป
ป๊าป๊าดูแล้วตัวใหญ่มันโอ้ไอ้ป้าไอ้ป้า
ป้าเดี๋ยวมันก็หมดไวอ่ะ
โอ้ยก็ปวด
ไป ไม่รู้จะมีอะไรให้ให้อีกไหม ดูตรงนู้นไหม
นี่มันชื่ออะไร
กวางป่าหรือกวางม้า
กวางป่าเหรอ
หรือกวางม้า
ลุงบนให้ป้า
ช่างมัน
มีอะไรให้ให้ไหมฝั่งนี้
นกมาแต่ไหนอะ ทำไมหางมันแปลกๆอะตัวนั้น เขาติดเดียวนะ นก เนอนก นก พูดได้นะ นก
นก
เหรอ
ฮะ เออตัวอะไรมัน
ชื่ออะไรอ่ะ
ร้องเหมือน
นก
นกกระราง
กระรางหัว
นกกระรางหัว
งอก
งอก
ตัวอะไรมันร้องเหมือน
แม่
เออ
ลิงมา
อุ้ย
ระวังกระเป๋า
อุ้ย กลัว อย่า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 
แม่มึง
อย่าอย่าอยู่เฉยๆกูกลัวลิง
เมื่ออะไรมันพูดตามอะ
ลิง
มันจะ
นู่นแหละนกนก
นก
จ๋ากินข้าวยัง กินข้าวหรือยัง นกนกขุนทองพูดไหม กินข้าวหรือยัง นก
ในกล้องมองไม่เห็น
นก กินข้าวหรือยัง ยังยังเหรอ อะไรเหรอ นก นก
ตัวสีอะไรแม่
นก เขา
ขี้เกียจ
นก
เรียกนกจ๋านก
พูดแล้ว
อ๋อ
นกจ๋า จ๋ามี
เออ
ทำไมในกล้องมองไม่เห็น
จ๋าด้วย
ตัวนี้พูดได้
นก
นะ
ตัวนี้พูดได้
นก
อืม
จ๋ามีจ๋าด้วยนะนก
จ๋า
เออมันพูดได้ นก
ไก่ฟ้า
โหตัวอะไรปะ
ไก่ฟ้าจันทบูรณ์
ตัวอะไรอ่ะ
ไก่ กลับมาก่อนมันบอกว่ากลับมาก่อน นกพูดได้นะจัง
ไก่ฟ้าสีทอง
บูน
เฮ้ยนกอะไรอยู่ตรงพื้นอะ
อันนี้ไก่ฟ้าสีทอง
ว่านกอะไร
เหมือนนกแก้วเลยนะ
นกอะไรแม่
นี่ไก่ฟ้าสีทองอุ้ยขนสีทองจริงด้วยอ่ะที่หัวมันอ่ะ
นกอะไรอ่ะ
เอ๊ะไอ้นกอะไร
นนท์หัดอ่านบ้างสิ
เฮ้ย
ไม่มี
อันนี้ไก่ฟ้าพญาลอ
ตัวผู้ตัวเมีย
อันนี้ทำไม มันดูเหมือนนกตรงนั้นจัง
ไหน
ไอ้นกที่มันอยู่มันอยู่มัน
อ๋อเอออัน
นก
พูดได้
นี้นก
ขุนทอง
ขุนทองนกเดียวกัน
อ้าว
มันพูดได้เหรอ
เหมือนกันใช่ไหมเก่งเว้ยเออนกเดียวกัน
มันพูดได้จริง
ตัวนี้น่าจะพูดไม่ได้
ตัวอะไร
นก นก พูดไม่ได้
เมื่อกี้
นก
มันมีจาจาอยู่
เขายังไม่ขูดลิ้น
นกจ๋า
นกขุนทองถ้าขูดลิ้นอ่ะมันจะพูด พูดได้หน่อยหน่อยนก
ไม่รถเสียงอะไรไว้น่าเสียงดังเลย
แล้วมันเข้าใจภาษาคนได้ไหม
เนี่ย
มันไม่เข้าใจอ่ะ
เสียงอะไรเนี่ยเสียงอะไร
มันก็ใครพูดมันก็เป็นนั้นอ่ะ เห็นไหมพอนก มันจำได้ว่าถ้าทำเสียงนี้มันต้องจ๋า
โอ้โหอู แม่หนูเจออูเนี่ย
ไหนอูฐ
ด้านเป็นตัวใหญ่
โอ้
โอเคฮะ
นกกรงรวมเออกรงนกรวม
ชิปแล้ว กรงนกรวม นกอะไรบ้างวะเนี่ย
ๆ
ทำไมเหมือนไก่เลย
อะไรเนี่ย
ไม่รู้นั่นน่ะ
ฮะ
นั่นน่ะนกสีฟ้าฟ้า
นกขุนแผน
นก
มีนกกาเหว่า
กาเหว่าลาย เป็ดแดงนกเขาใหญ่นกกวักนกอี
เอ๊ะอันนี้คันเหรอ ไอตัวนี้มันคันเหรอ
อืม
โก้ง นกเขาแขกนก
ระวังอูฐกัด
กระแด แต่วัด
นกกวัก
กา
ก็
แม่อูชอบกินอะไรอ่ะ
เนี่ยมันเขียนระวังอูฐกัด
เอ๊ะมันกรงรวมไหมเนี่ย
แม่อูมันกินอะไรเหรอ
ไม่รู้
อูมันกินนี่หรือเปล่า
กรงรวมไหมเนี่ยกวาง
มันต้องใช้ไม้จิ้มเลยแม่
หมดตะกร้าแล้วป้า
มันต้องหาไม้มาจิ้มอ่ะ
อืมมีกี่ตัวอูฐสองตัว ดูอายุเหมือนน่าจะแก่มากเลยนะ
ว่าอูตัวนี้มันกินได้ไหมตัวนี้
ได้ฮะไป
ว่าอูตรงนี้มันกินได้ไหม
เลยให้ไป
โยนเป็นถาดอาหารมาไหนมันกิน
มันกินได้ไหมเนี่ย
ได้ให้ไปเลย
โยนไปในถาดอาหารมันก็กิน เออไป
น้ำลายเหยะ น้ำลายยืด
ฮะ
ให้กวางหน่อย
ไอตัวอะไร
อะไรเนี่ย มีถุงเต็มมือเลย
ตัวอะไร
อืม
หืม
อันนี้ไง
กลิ่น
ฮะ
กลิ่น
คดีเหรอ
อันนั้นไงข้างไงข้าง
ฮะ
ตัวนี้
ตั้งเหรอ
เออ
มีชะนี
ข้างข้าง โอ้มีเข้ด้วย
ไหน
ไหนอ๋อ
ขอนไม้เลย
กัดนาดลทีเดียวนี่
ไอ้ป้า
อุ้ยไอ้ป้าตกใจลูกซิ่งไปทำไง
โอ้
เอาป้อนกวางอ่ะลูกป้อนกวาง ป้อนกวาง
กวาง
เขาแต่ก่อน
ดูฟันอูฐดิเห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วขยักขยง อ้าวทำไมมันออกตามออกมา
แม่กวางออกมา ไม่ใช่อาหารมาอะ ไอ้ดากวางข้างหลัง ไอ้ดากวางมาข้างหลังอะไอ้ดา
อย่ากลัวมันไม่ทำอะไรหรอกถ้ามันไม่กลัวมันนะ ให้มันสักหน่อยนะมันสาตามมา
มันตามมาทำไม
มีสุนัขมีหมาป่าด้วยเหรอมีลิงลิง
ช่วยกินเหรอ
เอาป้อนมันดี
เหลือแต่นี่แล้ว
อ๋อมันตามมาหาเรามาเฉย
ๆโอ๊ยสวยๆนี่เลย มันน่า มันจะกลัวมันจะมากินตะกร้ากูนี่
แม่ เอาโทรศัพท์ไป นี่อันนี้อะไรน่ารัก
เขียวๆแก้วสวยจัง
แม่มันตามมา อันนี้
ๆกวาง
มาร่าปาตาโกเนีย
มาร่าปาตาโกเนีย
แล้วกวางอะแม่ กวางมันตามอ่ะ
ไม่ตามมาอุ้ยมันปีนเข้าไปแล้ว
ป้าไอ้ตัวอะไรอ่ะ
สีขาว
ลิงอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะลิง
ไม่แม่สนใจนี้ก่อนนี่
ตัวมันมาแม่
มีคน
ต้นอะไรอ่ะ
โดนลิงอ่ะ ลิงกินน้ำลายไม่ให้ล้างมือ
ตัวอะไรเนี่ย
เต่า เดี๋ยวให้
เต่ามันไม่กิน
นะ
เต่ามันปากมันนิดเดียว
เต่า
แม่เข้าไป
เต่าน้ำ
ไม่กวางอะไร
เต่าน้ำหรือว่าอะไรวะ
เต่าน้ำจืดไม่ใช่เต่าทะเล
เออ
เละหมด เละหมดแล้ว ไปล้างมือตรงนู้น ตรงนั้นมันมีให้อาหารลิงไงที่เป็นหนอนหนอนนะจำได้ไหมที่พวกหนูไปป้อนหนอนให้ลิงอ่ะ
อยากจะให้เต่าไง จะให้เต่า ให้เต่าไง
ใช่
ป้าต้องโยนไปเลยนะ
นี่นกกระจอกเทศ
ไอ้ก็โยนไปเลยไหม
โยนไปเลย
โอ
โยน้ไอ้ตัวนี้เหรอ
น่ากลัว
อืมกัดนะ
<laughs>
นกกระจอกเทศเป็นจิกนะ
ตาบอดนะ
แม่ลิง
แล้วโยนตรงไหนเนี่ย
โยนไปเลย
ไม่เห็นนะ
ไอ้มะเขือที่หนูทำตกอ่ะจิ้มไป ไม่ได้มันออกมาไม่ได้
แม่หนูให้มันกินตรงคืออะไรตรงเนี้ย
จิ้มไปเลยตรงกลางตรงแกะไม่ใช่ตรงนั้น ตรงตรงสีขาวอ่ะ
กลัวสัตว์กัดจริง
เออ
ขึ้นมาว้าว ไม่กลัวเขา อ๋อทีนี้ โอ้
ไม่ค่ะหนูเอาเนี่ยมันมาจากตรงเนี้ย ชอบกินใช่ไหมแม่
จิ้มไปเลยแล้วกัน
หนูไม่ท้อ
ลิงมันตามมาอีกแล้วยา โอ้ อะไรเนี่ย เอาให้เขาก่อน นกกระจอกเทศ เอ้า
ป้า
แล้วแม่นหมายถึงยัง ขาลงมา
อันนี้ไม่กินอะไรเลยเอาเตามีเตากิน
เขามีอาหารให้ไง อันนี้กล้องอะไรอ่ะ อันนี้กล้องอะไรยังไม่มีสัตว์ ยังไม่มี เหม็น นี่คะกรงลิงค่ะ
อืม
ที่จริงมันไม่ใช่
รู้จักสบู่ไปล้างมือตรงนู้น
นั่น
ป้า
อ้าวไม่มีไอ้นี่เหรอบอกว่าอะไร
เล่น ไม่กิน กินผัก
เอาให้ดัง
แมว เขาไม่ให้อาหาร
แล้วอมอยู่แล้วมั้งลงไปแล้ว
เขาไม่ให้อาหารเนี่ยอย่ามองนั้นสิ
ดูเขา
ตอนแรกตัวนี้ไปเจอ
ไปกัน
เขาเอาเบียร์มาให้
ป้าหนูเจอเต่าอยู่ใต้เนี่ย ป้าหนูเจอเต่าอยู่ใต้
เชี่ย
หนูเจอเต่ามันอยู่ใต้
ฉันจะไม่มองเธอ
ป้าเราตัวนี้ชอบกินไหม
ฉันไม่มองเธอเธอไม่มองฉัน ฉันไม่มองเธอเธอไม่มองฉัน
กินปะ ไม่กิน ห้ามกินมาแล้ว
เนาะแล้วตัวอ๋อ
โอ้ย
ไป
อ๋อ ไม่แค่นี้ละ
อืม
อู้ทำไม อ๋อไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ได้ออกมาหรอก
ป้า มันก็แค่อีตัว
ทำไมตูด
ตัวไอตัวไอลิงไอ
อ๋อแก้มแดงเหมือนตูดลิงตูดลิงสีแดง
อยู่อ๋ออยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวค่อยออกไปข้างนอก
ที่มันมีงู
โอ้ทำไมอันนี้กง อ๋อก็ว่าตัว
ตัวอะไรเฮ้ย
เก่งธรรมดา
เก้ง
เก่ง
แกล้งมาจากกรงนั้นหรือเปล่า
อ๋อโอเคเก่งเก่งก็เก่ง
เก่งก็เก่ง
อ่านผิด
เก่ง
เก่งไหม
ป้ามันชอบกินอันนี้
เก่ง
จักรวาล
ใช่ไหม ป้ามันแค่ตัวเดียว
มันเราลองแหยมกินไหมเอาแหยมดิ
ไป มันนั่งผักมันมีมันไม่กินไหมเหรอ
มึงแหยมกินไหม ไม่กิน
กินตอนอยู่กงกวางมันกิน
มันอิ่มแล้ว
ไม่ใช่ว่าตัวนี้มันอิ่มไงมันไม่ นู่นน่ะเหลืออยู่เนี่ยไปป้อน
จะมีให้ป้อนตัวอื่นอยู่ไหม
เนี่ยตัวใหญ่มันกินเยอะ
อืม
ตัวนั้นเก่ง
กินไม่รู้จักอิ่ม
เนื้อเมื่อกี้มันไม่ได้เก็บไม้ไว้อะ
อืม
ทำไงอะไม่ได้เก็บไม้ไว้อะ
เดี๋ยวมือ อู่มันไม่ใช่นี้หรอ
มันอยู่ตรงนั้นมาสักพัก
แล้ว อืม ล้างมือด้วยนะไปโดน
เนี่ยเช็ดกับเสื้อเดี๋ยวไปล้างมือ เนี่ยเช็ดกับเสื้อ
เช็ดกับแม่ด้วย
เอออย่าไปล้าง
ไปตัวนี้สนุกไปตัวนี้ถึงหมดอะไร
เดี๋ยวตอนมา
โอ้ไป
เนี่ยเช็ดกับเสื้อเนี่ยเช็ดกับเสื้อเนี่ยเช็ดกับ
ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยอะ
แม่ แล้วตัวที่หนูให้ไปอ่ะไอตัว
นกมีด้วย
ไอตรงสีมัน ไม่ค้างแล้ว
อืม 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 เอ๊ะอีกแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ทำไมมันดูกลัวคนแปลก
มันกล่องนั้น
เหลือแค่ตัวเดียวเพื่อนเขาหายไปไหนกันหมด อ้าว
ๆอยู่กรงนู้นไง
ไม่ใช่เพื่อนเขาอยู่นั่นเหรอ
นั่นไงออกมาแล้ว
เข้ามาแล้วออกมาแล้ว
อย่าเอาหัวเข้าไป
แม่ เสียงหมาป่า
ชะนี เสียงชะนีร้องร้องเรียกผัวเคยได้ยินไหมชะนีร้องผัวผัว เขาบอกว่าชะนีเลี้ยงร้องเรียกผัว
แม่ตัวนี้
หมดละ
นี่หมดแล้ว บ๊ายบาย
ไม่มีอะไรให้กินแล้ว
แล้วโดนไปไหน
กวางผา ที่ไม่มีอ๋ออยู่ มีอยู่สองตัว
เต่ามันผสมพันธุ์กันเนาะ
ไหนอะ
มันขี่กันนะ
มีสี่ตัว แม่เร็ว
จะไม่มีคำว่าปานี มีขอ
ฟันน่ากลัว
นี่นอนง่ายท้องเนี่ย
โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่นอนหลับเพื่อนเลย
ตัวอะไรอ่ะ
มีของ ท่านอนแต่ละตัว ท่านอน โอ้
ไม่คิดคนจะกินหนูเหรอ
เนี่ยหลังมันโดนกัดมา
อันนี้ตัวอะไรเนี่ยเสือลายเนตร
มันมีแผลที่หลัง
นี่สวยนะ
มันโดนกัดโดนอะไรมาเงี้ย
ผมมองว่าเหยื่อเข้ามากันเยอะแยะ
หัวใหญ่กว่านาดาอีกอาจจะทะเลาะกันเปล่า เหมือนนาดลเป๊ะเลยเลย ชื่อน้องกันเอง ที่อกสีน้ำตาลชื่อกันเอง
โอ้โหตัวเริ่มเลย
เหมือนที่บ้านไหมตัวหมีที่บ้าน เดินเดินไปเดินมา
จะลงดีไหมนี่
ดูความ